ถามว่านุ่มกินเบิดบ่บ่ เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้
จมูก จมูก จมูกน้ำไหลไหล
จมูกน้ำไหล
Ja, og så tenker man kan
จมูกน้ำมูกไหลน้ำมูกไหล
Ja, og så tenker man sånn.
น้ำละลาย ทักทายทุกคนจ้ะ เข้าครัวกันอีกแล้วกับครัวคุณ Somboon Ann Family จ้ะมื้อนี้มี เป็นเมนูไก่ๆจ้ะโอ้ยอันสิบอกว่าเสียดายอันหมู่แมทธิวอันเพิ่นมาเมื่อวานเนาะจ้ะก็คือเมื่อวานเนี่ยคิดเมนูไว้แล้วอันแบบ แบบเป็นปกติจังซี่นะจ้ะว่าสิเฮ็ดปลาแซลมอนให้ให้ลูกๆกินให้อีพ่อกินเนาะจ้ะเสร็จแล้วก็มันเป็น <laughs> เพิ่นอันจริงๆอ่ะเพิ่นมาขอกินน้ำซื่อๆจ้ะอันอ่า หมู่ของแมทธิวนะจ๊ะแล้วเมื่อวานนี่แมทธิวบ่ได้ไปฟุตบอลจ้ะเพิ่นก็เลยพาหมู่มากินน้ำได้นะ จริงๆ <laughs> ถ้าเพิ่นมามื้อนี้นะทุกคนถ้าเพิ่นมามื้อนี้ก็สิมีเมนูไก่ให้เพิ่นเนี่ยสิเฮ็ดเมนูไก่พี่น้องแต่ว่ากะมันเป็นอันนี้ดอกจ้ะ <laughs> มันแบบแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะแล้วเมนูเมบัดนี้แมทมื้อนี้อะแมทธิวเพิ่นไปฟุตบอลจ้ะมันก็เป็นอีหยังที่บ่ลงโตนั่นนะก็เลย <laughs> บอกอัน บอกบอกบอกเพิ่นไว้ว่าอันหวดหน้าเด้อถ้าสมมุติว่าอันแมทธิวหยุดฟุตบอลจังซี่เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูไก่ให้กินเพิ่นสิไปทดลองเฮ็ดตามข่อยเพราะว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี อ่าทางช่องเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของแมทธิวก็เป็นหมู่ในห้องเรียนของแมทธิวนั่นแหละจ้ะอันเพิ่นก็ติดตามหันนะเพิ่นอยากกินไก่ที่ข่อยเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้คือข่อยเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ บางเทื่อตีสองน่ะตีสองน่ะแมทธิวยังส่งข้อความหาเพิ่นอยู่เลยเพราะว่าเพิ่นอ่านเขียนข้อความมาถามแมทธิวว่าไก่น่ะเฮ็ดจังใดตีสองน่ะพี่น้องความที่เป็นเด็กวัยรุ่นแล้วเพิ่นนอนดึกแล้วเพิ่นกินเพิ่นกินหลายจังซี่น่ะจ้ะไก่น่ะเฮ็ดจังใด อันอีแม่ถามแมทธิวว่า เวลาเท่าไหร่นะตีสองแม่ <laughs> ตีสองกับตีสองวัยรุ่นคุยกันจ้ะหั่นละโอเคมื้อนี้มีเมนูไก่จ้าแล้วก็ เอ่อ สิเฮ็ดอบไก่จ้ะ อันนี้ก็มักไว้มื้อนี้บ่มีสูตรเนาะจ้ะทุกคนจ๋ากะตามนั้นเนาะจ้ะทุกคนหั่นล่ะ อันเอาแบบแบบใดตามถนัดของไผแล้วกันปรุงหยังก็ปรุงแล้วจ้ะแซ่บคือกันจ้ะแล้วก็เป็นเอ่อปีกไก่เนาะจ้ะสิอบปีกไก่แล้วก็สิเป็นลาบไก่อนุบาลจ้ะคือเป็นหยังจังเอิ้นอนุบาลเนาะจ้ะเพราะว่า เฮ็ดเผ็ดบ่ได้จ้ะสามหนุ่มกินบ่ได้ก็เลยเรียกลาบไก่อนุบาลเนาะจ้ะเตรียมของไว้เรียบร้อยมื้อนี้มีข้าวเหนียวมีส้มตำมีทุกอย่างจ้ะถามว่าอีแม่กินได้บ่โอ้ยอัน อันเพดานปากนี่เป็นห่อนในจ้ะทุกคนแต่ว่าก็เริ่มหายแล้วจ้ะเริ่มหายแล้วก็น่าสิกินได้มื้อนี้แบบเผ็ดๆแน่อยากกินหันนะทุกคนแต่ได้ละเดี๋ยวเฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ ไปจ้ะ เอาไก่ลงไปจ้ะ ประมาณนี้ อันนี้สองกิโลคือเก่าจ้ะ สองกิโลถึงเก่าเพราะว่าป้าป๊ากะทั้งกินทั้งห่อเนาะจ้ะทุกคน ขยายออกเนี่ย เด็กวัยรุ่นกินหลายจ้ะ ก็ บอกอีพ่อกินข้าวน้อยๆเด้อมื้อนี้กินไก่หลายๆว่าซะ ไก่ย่างเยอะเลย เน้นกลับ <laughs> เอาไปเข้าเตาอบกันจ้า อบไปนะจ้ะ ได้ยังทุกคน คิดว่าได้แล้วนะ เป็นตาแซ่บแล้วนะ เยอะ น่ากินอยู่เด้อ่ะ หวาง
อืม น่ากินดี
น่ากินอยู่
อืม ร้อน
ไม่ใช่ว่าถาด
อืม
มันไม่ร้อนเลยแป๊บเดียว
อืม น่ากินดีแม่
อืม
หอมด้วยไก่อบ
ปีก
ปีกไก่อบ ไก่อบปีก
ไก่อบปีก กินไปแบบไหนก็กินไปอย่างเอ้ย ไม่หมูก็ปลาไม่ปลาก็ไก่ไม่ไก่ก็หมูอยู่นี่แหละสับเปลี่ยนกันไปน้องๆเนาะ
อืม
ทำไงได้ โอ้น่ากินมากโอ้ยเป็นไรนี่ โอเค ทำลาบไก่จอต่อจอต่อต่อต่อจ้าทุกคน ใส่อะไรก็ใส่เนาะ โอ้ย เผ็ดไหมนี่ ไม่เผ็ดหรอก พริกป่น หอม ใส่หอมม่วงจ้ะ ใส่น้ำปลา ข้าวคั่วโอ้ยหมดเนาะข้าวคั่วกระเด็น ข้าวคั่วหมดแล้ว มะนาว มะนาวก็หมดจ้ะเหลือซ้ำนี่แหละเปรี้ยวบ่เปรี้ยวแบบใดกะซ้ำนั่นจ้ะ หมดเกลี้ยงเลยบักนาว
คลุกกัน
เดี๋ยวให้อันยองชิม ยองชิม
ฮะ
นี่นี่ช้อนยังไม่ได้ใช้
จะชิมอะไรไก่
ก็ชิมหมดนั่นแหละ เอาพริกอีกบ่เอาอะไรอีกบ่ นุ่มๆเพิ่นบ่กินใบสะระแหน่นะจ๊ะทุกคน
ผมคิดว่าเอาเผ็ดอีกนิดหนึ่งได้
เอาสิครับเอาเอา
เอ้ยเอาสิ
เออ แล้วเอาอะไรอีก อู้
นี่
โอ้ยเนาะโอ้โหซ้ำขี้ตาแมวสิเอามาใส่เฮ็ดหยังดอกเนาะ
เอาอีกนิดหนึ่ง อันนี้
โอเค เออ อือหือเอาอีกอะไรอีก
บ่เอาครับ
อีหลี
อือฮึ
น้ำปลา
ไม่ไม่เอาน้ำปลา บ่ชอบน้ำปลา
อ่าใส่ผักชีต้นหอมแทนจ้ะ
อือฮึ
ลาบไก่อนุบาลจ้ะ อนุบาลค่ะอนุบาลอีหลีจ้ะ ใส่พริกป่นอยู่ช้อนหนึ่งจ้ะช้อนชาหนึ่ง ได้แล้วเห็นปะ เดี๋ยวจัดใส่จาน ถามว่านุ่มๆกินเมิดบอบอ เฮ็ดไว้ กินได้หลาย ใช่ แท็กซี่ ลาบไก่อนุบาลจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
สวัสดีสปุสคอนสบายไหมผมสบายดี บักเขียบมาอีกแล้ว
Baksida säg สวัสดีครับทุกคน
อืมทักทายกันเลยจ้ะทุกคน กินข้าวแลงจ้ะมื้อนี้กิน เอ่อค่ำมากเลยจ้ะ เพราะว่าล้อล้อล้อแมทธิวมาจากฟุตบอลเนาะ
อือฮึ
ก็ตามที่เห็นจ้ะปีกไก่อบเนาะจ้ะลาบไก่เนาะจ้ะทุกคน
ไก่อบ
ส้มตำ มีข้าวเหนียวคนละกระติบจ้ะนั่น
ครับ
อันนี้ของพ่อ ข้าวเหนียวคนละกระติบจ้ะ อันนั้นของหยอง อันนี้ของเขียบ อืม
ลาเลย
เอาเอา
โอเค
เอาลาบไปไว้นู่นไหมอ่ะจะได้ตักง่ายๆลูกโอเค อ่ะอันหยองเอาลาบก่อนลูก ตักเลย
ครับ
หยิบกันคนละอย่าง กินมื้อนี้แบบ อาหารอีสาน เอ่อ ได้ยินเสียงเฮลิเฮลิคอปเตอร์พี่น้อง
อือฮึ
เอ่อ jag hörde som pang igen bara. Nå det hörde.
โอ้ย
Kanske politi.
อือฮึครับ
ได้ยินเสียงแบบ คือเสียงปืนอะคือเสียงประทัดประทัดนะจ๊ะทุกคน
จะให้ทุกคนดูบ่
Kan hälla lite till mig.
หรือว่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อืม
เฮ้ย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 
โอเคสิ
เอาเลย เอาไก่หยิบเลย
ต้องโชคดี
Då ska inte vänta på mig
อืม
โชคดี
Vet
โชคดี
ohyfsad som
ด้วยได้เหรอ ไปชิมเลยทุกคน
กิมจิ
หยวนหยองไม่รอแมทธิว
อ่ะ ตัวเองชาเนี่ย
อืม อื ม
Ja, kan du fixa papper på en gång?
แม่ อร่อยมาก
อะไรอะ
นุ่มมาก
นุ่มมากอะอาเขียบเอา
ขอบคุณดีเด้อ
อาหารอีสานอีสาน
อืม
อยากนั่งกับแม่
โอ้ มันอร่อยมาก
อร่อยก็กินครับโอ้แม่ยังไม่ได้ชิม มีดบาดพี่น้อง <laughs> มีดบาดนิ้วนะ
อืม
ก็เลยว่า ต้องกินครั้งนี้จ้ะเดี๋ยวมันแสบ
อืม
ส้มตำแสบมากจ้ะ
ถ้าแม่ต้องไปหมอ
กินกระสอนแล้วกัน
ถ้าแม่ต้องไปหมอผมขับได้
<laughs> ขับได้พ่อต้องไปด้วย เพราะว่าพ่อเป็นคนหัดสอนขับ
ครับ
ไปกับแม่คนเดียวไม่ได้
อันไหนเผ็ดกว่า อันนี้หรือหรือแซลมอนกินเมื่อวาน
แม่ว่าอันนี้เผ็ดกว่า
อืมครับครับ
แต่อันนี้อร่อยกว่า
อืมเพราะเพราะว่าแซลมอนเมื่อวานมันไม่เผ็ด
ไม่รู้สึกว่า อันนี้เผ็ดกว่าแต่ว่าแซลมอนแซ่บกว่า
เหรอ แซลมอนแซ่บกว่า
อืม
อันนี้ไม่เป็นมะละกอไงครับลูก อืม
มะละกอ
เอาไก่อีกคนวันนี้ไม่ถูกกินดีมากดูไม่ถูกกินอันนี้
กินครับ อืม อืม มัน มัน มันนุ่มใช่ไหม
อืม
อืม
กินได้เลยตมันเหรอ
อันบ่อยากแสบมือน่ะนะทุกคน เพราะว่ามีดมันบาดไง
ก็แม่ต้องใส่เลย
น้องส้มตำอร่อยมาก
อืมดีมาก
อืม เดี๋ยวเพิ่นก็ซึมซับปลาร้าจ้ะ ให้เพิ่นกินทีละนิดละนิด
อืม
Men kycklingen bara faller ifrån varandra. Den bara.
อืม
หนุ่มมาก
แซ่บไปดิ
อุ้ยไก่นุ่มมากจริง
เปรี้ยวดี
Normal.
อืม
ส้มตำมันแซ่บ
โอ้ยส้มตำแซ่บ
อืม
อืม
ถ่ายพ่อกับอันยอง
อืม
ยังโอ้ย ขอโทษ กินกินเลย อืม
เสือมันสกปรกปะ
ส่วนมันสกปรกครับ
อะไรอู้เผ็ด
ใช่
หืม
มันต้องกินเผ็ดๆนะลูก อืม เอาไก่ใส่ เอาไก่ใส่เชื่อแม่
โอ้ดูมันมันเผ็ดแน่สะ
จมูก
จมูก
จมูกน้ำไหลไหล
Ja.
จมูกน้ำลายไหล
Ja, och så tänkte man kan man.
จมูกน้ำมูกไหล น้ำมูกไหล
Jag måste tänka på mig sån.
น้ำละลาย น้ำลายไหลที่จมูกใช่ไหม
Vad sa du egentligen?
Nästan gråter.
Va?
Nästan gråter.
อืม อืม อืม
Näsan gråter.
Ja, näsan gråter.
Shit. ผมรู้ไหมรู้แม่ตัวเหรอ
ไม่คิดว่าอาหยองจะพูดไง น้ำมูกไหล
หนังมูกไหล
อืม
แพทย์ดี โอ้ยสัตว์
Ja, det är ett bra dag igen också idag.
ไม่จะทุ่งกับมาม่า
ลิ้น
ลิ้นมัน burning
กินนมเลย
นี่มันสนุก
ก็นมนั่นแหละ นม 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 นมถั่วเหลือง กินส้มตำ กินส้มตำจมูกน้ำลายไหล
ไม่เผ็ด
กินส้มตำได้
กินส้มตำได้
อ่าไม่ใช่
อันยองร้องไห้อะ
เออสัตว์มันเป็ดอีหลีทุกคนแต่ว่าน้องบอกไหมไม่เผ็ดว่าน้องทำอย่างนี้เอาข้าวแบบนี้ติ๊กนิดหนึ่ง
ตัวแม่อะไรมะละกอเยอะมากใช่ไหม แม่อะไรอะไรใช่ไหม
มาหักกินสิ
อือหือเอ็งยังรักพึ่งปลาร้า
รักคุณปลาร้า
แซ่บอีหลีได้
Varför blev det här?
Känner man stark mat.
เอาไก่อีกหนึ่งตัว
Det är när man vet vad mamma är riktigt stark. Det är när, man, när det blir hemma. Då vet man att det är starkt.
อืม ถ้าแม่มีจมูกหนังไหลๆถ้าแม่มี
จมูกน้ำไหลไหล น้ำมูกไหล
รู้ จมูกหนังไหลๆถ้าแม่มี
จมูกน้ำ
ถ้าถ้าแม่มีมันรัวเผ็ดครับ
จมูกน้ำไหลไหล น้ำมูกไหล
น้ำมูกไหล
อ่ะ อันยอง
อืมโอ้แซ่บอีหลี
อืม ไม่มีใครกินลาบเลยเนาะ แม่ก็ไม่กินแม่กินแต่ส้มตำกินไก่ไปสามชิ้น
ที่จริงไม่ต้องเอาแล้ว
อืม กินแต่ไก่ก็พอเนาะ
อือฮึ
เหลือส้มตำเอาไว้กินพรุ่งนี้ได้ทุกคน แม่ไม่ทิ้งนะ
รู้ใช่ไหมทุกคน ยังไม่หนึ่งอาทิตย์ ผลไม้หมด
ค่ะผลไม้หมดแล้ว
ครับ มีหนึ่งแอปเปิล
แม่ปอกทับทิมไว้ให้สองลูก
อือฮึ
ตักกินเลย
อ่า มากินแล้วห้าช้อน
อืม แม่กินไปห้าช้อนเหมือนกัน
อือฮึ
ไม่เที่ยงไม่ได้กิน
คือทับทิมมาทุกคน แกะแกะแล้วก็ใส่อันนี้ไว้สองหน่วยใหญ่ๆบัดนี้ก็เพิ่นมักกินแต่ว่า
อือฮึ
มันอันมันเฮ็ดยากนะ มันเอาเอาเม็ดออกกว่าสิกว่าสิแล้วหน่วยหนึงจังซี่นะจ๊ะ ก็เลยแบบว่าอีแม่เฮ็ดไว้ให้สองหน่วยเลย มาถึงกับพากันเอาช้อนตักกินเลยจ้ะ เม็ดทับทิมอ่ะ We don't talk about Bruno.
It was my wedding day, my wedding, we were getting ready, and there wasn't a cloud in the sky, no clouds allowed in the sky, Bruno waltzing with a mischievous grin.
Sorry.
We don't talk about Bruno. No, må ha eh,
Du sett
Also.
Ja, när du var med, du må ha pose og sånn. Det skal være hårdt hvis du bare varme.
นี่คือ norsk
We don't talk about Bruno.
ทุกคนดูแล้วยังเอ็นคันโต
ดูหรือยัง Encanto.
บอกให้อยากให้ทุกคนดูนานแล้ว
Hvem Hvem er Bruno?
แบบบรูโน่ We don't talk
Who is Bruno?
We don't talk about Bruno.
<clears throat> We don't talk about Bruno.
แต่ว่าบรูโน่มีจมูกใหญ่
Bruno มีจมูกใหญ่
คิดปะ ครับ
อ๋อเหรอรู้ได้ไง
บอกดูนะ
ก็ไม่มีใคร talk about Bruno เลย
ไม่มีใคร talk about Bruno.
อ่ะโอ้โห ไปทางนี้สิห่อเขาจ้ะทุกคน โอ้ยอัน ลาบไก่ข่อยเหลือจ้ะเฮ้ยไปกินมื้ออื่น ก็ได้ดอกจ้ะ
And I and I like this chicken.
เออ เอาไปเถอะอันไหนก็เอา
Du kommer få det. Jag vet att du älskar det. อีแม่อิ่มบอ
อิ่ม
อิ่มดีมาก
อืม
แล้วก็จะไปกินป๊อปคอร์นแล้วก็ทับทิม
ป๊อปคอร์นแล้วก็ทับทิมไม่มีการบ้านเหรอ
มี
มีแต่ดูดังได้ใช่ไหม เออ
ไม่ <laughs> ไม่รู้
เอา
ห่อข้าวฝรั่ง
ห่อข้าวฝรั่ง
Yes.
แค่จะสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้กะ อาหาร <laughs> อาหารมาขำในแต่กับมานะจ๊ะทุกคนจ้าขอบคุณที่แวะทักทายคลิปวิดีโอนะจ๊ะมื้อนี้สำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
กูครับครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.